บนหนทางสู้ ของคนที่ต้นทุน ต่ำหอบฝันจากบ้านมาไกล แต่เส้นชัยก็เหมือนใจดำ ก็เที่ยวลมคว่ำ ซ้ำๆวนๆอย่างนั้น คิดฮอดแต่หน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน อีพ่อมาเข้าฝัน บอกลูกชายโตสิทำได้ทำนี่บ่ จึงบอกกล้าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากก็สิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่รู้ตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ หนักอยู่ครับ ยอมรับว่ามันหนักอยู่ ดิ้นรนบนหนทางสู้ ไข่ต้ม ไข่ อ้าวไข่ต้ม ไข่ต้มวันนี้กินข้าวกับไข่ต้ม คิดถึงเสมอครับคิดถึงเช่นกันคุณ ได้ไปทำบุญกับหลวงพ่อไหม เห็นหลวงพ่อออกไลฟ์สดอยู่บ่อยอยู่ คุณปิยกุลกินข้าวกันเด้อ วันนี้เข้าไปกับท่านสารวัตรชนะ และพี่กองดาวลุงพี่ดาวลุง พี่ดาวคนโก วันนี้ชิวๆหนักอยู่ครับยอมรับก็ผัด ปลาบึกผัดปลาดุก แซ่บ น้ำหนักลดหรือยัง สวัสดีคนสวย คนสวยของใครรู้จักไหม คนสวยของน้อง เจตอก ไปทำบุญไหนมา ไข่ กินไข่บำรุง ไข่ แซ่บ ไม่ได้คุยกันนานแล้ว สวัสดีครับผมพี่ทูล พี่ทูลนี่หมายความว่าเป็นชื่อเพิ่นเด้อ แต่ภาษายาเนี่ยตัวว่าจวดจ้าดอย่างเดียว บางวัน แซ่บหน้าใสไหมวันนี้ หน้าใส ใช้ได้เข้าเวรกับพี่ดาว เข้าเวรกับพี่ดาวกับพี่นะ สวัสดียามบ่ายครับผม ช่วงนี้ว่าจะลด งดอาหารเย็น งดได้ไหมได้ งดรักษาโรค เจดวน ได้กินแจงเห็นพอหรือยัง คุณตาเผือกจากลพบุรี จะกินเห็ดเพาะมาสั้น จะส่งไปให้อยู่เดี๋ยวมันจะมาไหมวันนี้ ซื้อกระเจน มันจะไปลพบุรี3 วันมันสิแข็งวะ หิวหิวหิว หิวก็กินสิ ต้มเจ๊ดวนแซ่บจะตาย เจ๊ดวนคนสวยคนขยัน สวัสดี คุณสมพร อร่อยครับผม สวัสดีท่านนายกอบตพ่อแม่ไปแล้ว อบต คุณพรสวรรค์ ย่าสบายดีไหม กลับบ้านบ่อยบ่ แต่ไปกินตำหุ่งเจแดงว่า ชำนาญสุดใด ชำนาญดีสถานพระคุณเคยมาแดง โทรศัพท์ไม่ดีช่วงนี้ โทรศัพท์ความจำมันเต็ม <laughs> โทรศัพท์มันบ่ฮอดหมื่นก็ว่าถ้าจะให้มันดีต้องซื้อเครื่องละหมื่นว่าซั่นว่า กินด้วยมาคุณวุฒิ เครื่องละหมื่นว่าซั่นว่า ไอ้แก้วเหรอ เอาปลาหมึกไปแลกได้บ่ เอาปลาหมึกแห้งไปแลกได้ไหม พระเจ้าผักไปส่งอยู่ บอกต่อกันมาแดง แต่เผือกทางลพบุรีก็ว่านะท่าหลวง ลพบุรี อยากกินแกงเห็ดเพาะอยากกินเห็ดเพาะ แล้วว่าจะซื้อกับ ที่เขามาส่ง ตาพล ส่งไปให้3 วันมันสิแก่บ่เสด็จ แต่ถ้านึ่งส่งไป3 วันเหมือนกัน มันสิบ่บูดเด้อ กินน้ำในมาเปรี้ยว อนุชา คิดฮอดแต่นา ตัวนี้มีความสุข บ่ได้ฝึกน้ำมู ที่เขาปนอยู่ กับเจ๊แดงเหรอ เฮงๆรวยๆนี่นะจะบอก โอ้ยแม่นี่ นี่เด้อบอกทางวัดไปได้เด้ นี่ นี่ แล้วก็ นี่แล้วก็นี่ บ่ได้บ่ได้รีบเบิ่งเอา <laughs> แซ่บครับผม ช่วงนี้ จะลดน้ำหนักลดแป้ง รักษาชีวิต เมื่อรักษาหุ่นในรักษาชีวิตรักษาโรค พรสวรรค์กับดีชนานนะครับ ชำนาญนะพากันเตรียมตัว ส่วนมนุษย์นะ วางแผนจัดเลี้ยงแน่ เขาบอกว่าให้ทานข้าวแบบพระพุทธเจ้า เพราะร่างกายจะไม่มีเวลาพักผ่อน ร่างกายจะได้เอา ไม่ใช่ นี่เท่าไหร่เนี่ย นี่ แล้วก็นี่ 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 ดูเอา วันที่16 <laughs>
ใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
เป็นไงโรงงาน ดำเนินการผลิตต่อไหม เป็นจะได้ยืมเงินไป เป็นจะได้ขอเงินใส่บ่ พรสวรรค์คนเก่ง น้องสาวนี่แหละ เก่งไปทุกอย่าง
พลังงาน กับความท้าทายใหม่ๆทุกวัน มุ่งมั่นสู่ความ
เขาบอกว่าพายุจะเข้า มันเข่าในถอมันแห้งแล้ว เอาทีละตัว นี่ไหม ทำอย่างก่อน ทำอีกแล้วเดี๋ยวก็เอ็กเนี่ย นี่ เตรียมเด้อ ออกกัน เขาเรียกว่าไปรื้อฟื้นความหลัง ความหลังสมัยนะ ผลิตจ้าปังๆรวยๆ ช่วงนี้พี่จะเริ่มไปแบบว่า แต่พอเพียงไหม เขาหมดพอเพียงเกิน ภาระหน้าที่ก็พออยู่ได้แล้ว ลูกไส้กับ เรียนหนังสืออยู่ แสดงว่าตอนนี้พรสวรรค์อยู่ บ้านของคุณใช่ไหม แสดงว่ากลับไปดูผลผลิต ดูการผลิตโรงงาน จงรวยจงรวย ชีวิตเราเนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งคลิปนึงให้ดู ชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราสั่งยังไงเนี่ยมันจะได้อย่างนั้น เราคิดแบบไหนเราจะได้แบบนั้นไง ความสุขอยู่กับเราเราต้องคิดว่าเรามีความสุข เราก็จะสุข ให้ตั้งแต่กับบ่ซื้อได้บอกให้เจ้าซื้อ บางได้ เข้าไปเลยครับ ผมไม่เป็นหมอดูเด้ คืนนี้พักที่ขอนแก่นไนท์สตอร์ นกมีขน คิดไว้ เราคิดบวกไว้ แต่ว่าเราอยากรวยเนี่ยเราจะทำเพื่ออะไรเพื่อญาติพี่น้อง เพื่อชีวิตที่ดีของ ตัวเอง แล้วเราก็จะ ได้ตามที่เราปรารถนา ไม่ต้องไปคิดลบ ชีวิตที่จะดีไม่ดีคืออยู่ที่จิตเราไง เราสั่งจิตว่า จะได้อย่างเงี้ยมันต้องได้อย่างนี้ไง กวนเด้ บอกไปอย่างจิตวิทยาครูอะไร คุณสังคมโทรมาแล้ว ภาษา โทรมากรับไม่ได้เพราะว่า เราไลฟ์สดอยู่ ผมต้องโทรมาถามหรอกไลฟ์สดอยู่ มาทานข้าวด้วยกัน ด้านข้างเลยครับนี่ ค่ะนี่ กินข้าวแซ่บได้ยังกินอะไรผัดปลาดุก ไข่ ไข่ต้ม อร่อยไหมอร่อย เดี๋ยวจะบอกให้มันทำอีกอร่อยอยู่แต่ว่า ก็จะไม่เน้นข้าวหลังจากเที่ยง <coughs> คิดฮอด จะหนาแม่ วิชิตอ๋อดีนะเห็นปะเพื่อนมาแล้ว เพื่อนสมัยบวชด้วยกันเอา ความลับบอกแล้ว ความลับบอกแล้วมาแล้วศาสนามาแล้ว เบิกญาติเขาว่ามันกลับมาว่ายังจังเลย <laughs> เข้ากันกับทนาย ลงเข้าข้างในเลย ข้างในก็ได้ท่าน ผมภาคแก่มันจะมีทนายที่ปรึกษาไงทนายอาสา เข้าไงเลยเอาแอร์ก่อน ปรับอุณหภูมิ พิเชษ เพื่อน อยู่จันทบุรีน่ะ มึงกล้าส่งบอกทุเรียนมากูกินบ่ ส่งมากูกินแน่เก็บเงินปลายทางก็ได้ค่าส่งแต่ค่าทุเรียนมึงออกเอง <laughs> ให้กูจะไล่สวนความคนมึง ซุ้มนี่ซุ้มหลังมวย นั่นตระกูลอาดีเนี่ย ขายลมอาดีอะไรเนี่ย เพื่อนเป็นทหารเรืออยู่ จันทบุรี สวัสดี จริงๆว่าจะไม่ไลฟ์สดหรอก คนละคนก็บอกว่าพอเห็นหน้ากันโดนแล้วเหมือนว่า ปันเขาเป็นซุปตาเลย บริซุปตาซุปเตอร์ทั้งแบบ ทำไปที่เรามีความสุขไง เหมือนบางคนก็บอกว่า มีความสุขกับการทำไร่ทำนา บางคนก็มีความสุขสวัสดีครับผม มาเรื่องไหนครับ
ได้กัน ได้ต้องจุดหมายว่ามันต้องมีการ
แบบไหน
จะรู้จักเหมือนกัน ที่เราที่บอกเราพักพิเศษ
แค่จะจำไม่ได้
โอ้5 ปีแล้ว
ลุงกับมาวันปกติ เด้อต้องมาวันราชการที่เจ้าหน้าที่เขาจะทำให้ ต้องมาวันราชการ
อันนี้ วันไหนคือมัน
มันเป็นวันเสาร์ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เฮ็ดงานอยู่เนี่ยผมเฮ็ดงานอยู่อันเขาส่งไปเลยมาเนี่ย
เฮ็ดงานอยู่ไส
เฮ็ดงานรับเหมาครับรับเหมาก่อสร้างครับ
อยู่ไส
เฮ็ดอยู่บ้านหนาจันครับ
อาจารย์
ไปรับงานได้พุ่น
กลับไปเฮ็ดงานปกติวันจันทร์ค่อยมา
ครับผม
เด้อ
โอ้ย
เริ่มข้าวฟ้าวทีมงานมาทางย่างจังเลยจะฟ้าวมาเป็นวันปกติเด้อ
ครับผมครับผม
โอเคครับผม
วันเสาร์
เนียงออกครับ เดี๋ยวก็จะหาย
นะครับ
อ๋อบอกครับแฟนครับ อย่าลืมเด้อวันอาทิตย์เด้อวันมื้อจันทร์บุญนาเด้อ ครับผม เนียงออก คนเรากินดีอยู่ดีเราก็ต้อง เนียงออกบ่เป็นหยัง เอาบอกทางลพบุรีต่อก็ไปตาเผือกอยากกิน ได้เริ่มถามตาเผือกว่าตาเผือกอยากกินหม่ำไหม เดี๋ยวค่อยถามใหม่ก็ได้ ตาเผือกก็ว่า ตาเผือกรออะไร ตาเผือกคือพอฮัก กินไหมเราไม่ต้องกินให้อิ่มเยอะ กินพอประมาณ โอเคครับผม